สวัสดีครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมพาพี่พ่อน้องมา
สำหรับโรงทาน
ร่วมงานนะครับเนาะ
นะครับ
งานสัญญาบัตรพัดยศ
โรงทาน จำนวนโรงทานเจ้าภาพเจ้าศรัทธา
พระครูวิวิต อรัญธรรมนะครับวัดป่าธรรมวิเวกบ้านดอนหอตำบลข้าวสารอำเภอผือจังหวัดอุดรธานีครับ
รวมทั้งหมดทั้งสิ้น 33โรงทาน
ตอนนี้ก็
ภาพเจ้าศรัทธา รถบริษัท
นางรำนะครับเนาะนางรำในหมู่บ้านก็กำลังตั้งขบวนครับ
ก่อสร้าง
นี่ครับ
06ลงท้ายด้วย33โอ้จะเป็นเลขบารมีครับเลขอานิสงส์
นี่ครับโฆษก กำลัง
ระลึกนึกถึง
เตรียมประกาศนะครับ เกี่ยวกับงาน
โอ้ยอ่อนซ้อน
เป็นงานสัญญาบัตรพัดยศนะครับเนาะ
กระบุงกระทาเนาะ
นี่ครับตอนนี้กำลังจะเริ่มตั้งขบวนครับพี่น้องเดี๋ยวพาชมบรรยากาศ ข้างในครับก็จะมีนางงามนะครับเนาะ นี่ครับ คนในหมู่บ้านนี่แหละครับพี่น้อง แต่งตัวใส่ชุดขาวครับ ชุดขาวถือพานพุ่มพานดอกไม้ครับนี่ครับกับหน่วยงานราชการภายในหมู่บ้านสี่หมู่บ้านสี่ชุมชนครับพี่น้อง นี่ครับกำลังเริ่มครับ นี่ครับกำลังตั้งขบวนครับ ทั้งมื้อนี้ฝนตกจากน้อยครับพี่น้อง มีฝนตกก่อน จะตั้งขบวนอยู่ประมาณ2 ชั่วโมงครับตอนนี้ฝนก็ได้หยุดแล้วครับ โอ้ทางหลังครับ มีรถเครื่องเสียงนะครับเนาะ นี่ครับ ขบวนตั้งกำลังตั้งครับ คืนอาจจะบอ ค่อยแห้งมานะครับเนื่องจากมีก้อนฝนตกแล้วครับ นี่ครับกำลังตั้งขบวนครับ
ครับ
นะครับหน่วยงานจราจรครับพี่น้อง
พอใส่เสียงประชาสัมพันธ์กัน ยกมือเลยครับ
นี่ครับทางด้านหน้าจะ
ครับ ประธานขวัญอสมเพื่อจะได้จัดลำดับ
เป็น บ้านพักเนาะครับเนาะ
คิวของขบวนนะครับ
บ้านพักของเสียประจักษ์ครับพี่น้องนี่ครับ บ้านไม้นะครับเนาะบ้านไม้ครับพี่น้องนี่ครับอยู่ติดริมถนนเลยครับ ปีนี้ก็มีงานคอนเสิร์ตขึ้นบ้านไม้ไปเรียบร้อยแล้วครับ ประกาศรออีกปีหน้าแล้วครับเนาะ ได้ยินข่าวว่าเสียประจักษ์ยังจัดงานอีกต่อเนื่องครับเนาะเป็นปีนะครับเนาะปีละเทื่อครับช่วงสงกรานต์พี่น้อง นี่ครับบ้านไม้สวยงามครับอยู่ติดริมถนนใหญ่เลยครับ เส้นบ้านผือหนองบัวลำพูนะครับเนาะนี่ครับ ถนนที่จะทำการแห่ไปกับพูดแล้วครับจาก หน้าบ้านเสียประจักษ์นะครับเนาะพูนจนถึงวัด ป่าธรรมวิเวกบ้านดอนหอครับพี่น้อง ระยะทางกับประมาณ 500 เมตรครับ นี่ครับพูนฝนก็มาแล้วพี่น้อง นี่ครับภาพยาวๆครับ นี่ครับตอนนี้กำลังตับ เตรียมแล้วครับเนาะ นี่ครับกำลังเตรียม ขบวนอยู่ครับพี่น้อง คึมมาแล้วฝนก็เริ่มจะมาแล้วครับ ยังเบิ้งไกลๆครับ
มันจะมีรถตาอำนวย ขับรถสองคันนะคะ รถสองคัน
เดี๋ยวให้ชม
แล้วก็จะเป็นน้องโตโน้ตน้องโตโน้ตจะเป็น
บรรยากาศ นางรำ
แล้วจะเป็นนงเยา
นะครับเนาะนางรำประจำหมู่บ้านนะครับ
นงเยาสิเป็น
ตอนนี้ประธานอสมกำลังประกาศอยู่ครับ
จะเป็นอยู่ตรงนี้ก่อน
ประกาศ เรียงลำดับนะครับเนาะ
หลวงพ่อก่อนรถหลวงพ่อ
นะครับตอนนี้ก็กำลัง หันหัวรถอยู่ครับ นี่ครับตอนนี้ก็กำลังตั้งขบวนครับ
ครับ กราบนิมนต์เลยครับวัดหนองกรุงแข่งแล้วครับพระสงฆ์องค์เจ้า
ตั้งขบวน แห่ครับ ตั้งขบวนแห่
แล้วก็ตามด้วยชุดขาวเด้อทีมงานองค์การบริหารส่วนตำบลชุดขาว
งานสัญญาบัตรพัดยศพระครู
นะครับตามด้วยชุดขาว
วิวิตอรัญธรรมครับวัดป่าธรรมเวกบ้าน
นำโดยนายวิเรกประดิษฐ์นายกองค์การบริหารส่วนตำบล
ดอนหอตำบลกระสานอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีครับพี่น้อง
นะครับ ครับชุดขาวก่อนแล้วก็
นี่ครับตอนนี้เปลี่ยน
ชุดผู้นำชุมชน
ลำดับใหม่ครับ
ครับ
นี่ก็หันทางหน้าไปด้านทิศตะวันออกแล้วครับเนาะนี่ครับ
ตามนั้นแล้วก็ค่อยรับหลายแถวรับ หันหน้าขึ้นทางด้านทิศตะวันออกนะครับตามความเมตตาของพระคุณเจ้าเพิ่นจัดนะครับ
ตอนนี้ก็กำลังจัดลำดับ ขบวนอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับนำด้วย
รถกะไปตามลำดับคิวนะครับ
ผู้นำชุมชนนะครับเนาะ อบต.พระสงฆ์
แห่ไปจบท้ายด้วย
แล้วก็นางรำครับพี่น้อง
รถ อบต.ตำบลคอสารนะครับเนาะรถไซเลนครับ
นี่ครับฝนก็กำลังจะมาครับพี่น้อง
มาแล้ว เพิ่นมาเอาบุญน้ำดอกเพิ่นมาเอาบุญน้ำซื้อ
ฝนก็กำลังจะมาครับ
ครับ
ครับนำ หน่วยงานข้าราชการครับตำบลข้าวสารนะครับเนาะ กำลังตั้งขบวนครับพี่น้องตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วครับเนาะ นี่ครับ นี่ครับก็มีหน่วยงานข้าราชการนะครับเนาะอยู่ใส่ชุดขาวครับ
ครับ ชัดเจนเนาะ ครับพระคุณเจ้าแถวนา นะครับพระคุณเจ้าแถวนาต่อไทยแถวนาก็คือชุดขาว
นี่ครับให้ชมภาพบรรยากาศตั้งขบวนก่อนพี่น้อง
ต่อลำดับคิวไปอีกก็เป็น ทีมผู้นำชุมชน
นี่ครับ
หลังจากนั้นก็เป็นชุดขบวนลำถวายนะครับ
มา ขบวนแห่มาพร้อมฝนครับพี่น้อง
ของคณะบ้านดอนหอหมู่หก
ตอนนี้ก็ ฝนก็กำลังตั้งเขามาแล้วครับ
ต่อไปอีกเป็นคณะนางรำจากหนองแวนะครับตามนั้นเนาะสำหรับรถก็จัดตามลำดับคิวแต่ว่ารถ เครื่องเสียงนี่จะได้
นี่ครับ ตอนนี้ก็กำลัง
ตามท่ายนางรำนะครับเนาะ
ตั้งขบวน
ครับนี่เท่าไหร่มันจะปล่อยเมื่อบอดตรงไปเมื่อบ้านดอกเสียงเลยนะ
หันหน้าไปทางทิศ ตะวันออกนะครับเนาะนี่ครับนางงามครับ หาดอกไม้พานพุ่มพานดอกไม้สวยงามครับกำลัง ตั้งขบวนอยู่ครับพี่น้องนี้ นะครับ นี่ครับ งานสัญญาบัตรพัดยศ
ครับ ชุดขบวนทุกขบวนเนาะเพิ่นจะอวยโค้งหันหน้าขึ้นทางด้านทิศตะวันออกนะครับเด้อ
นะครับ เดี๋ยวให้ชม มา นางรำมาพร้อมสายฝนครับพี่น้องฝนก็ตั้งเข้ามาแล้วครับ
ได้รับความเมตตาเพิ่นมาแล้วอ่ะ รถกับมาหอดมาถึงแล้วกับนี้นะครับสำหรับรถขบวนกะ คอยจัดเตรียมตามหลังรถเครื่องเสียงแต่คือเพิ่นเมตตามาเดินอย่างเดียวบัดนี้ครับ
นะครับ นะครับ
เดินชวน ครับเทวบุตรเทวดา
นี่ครับ สามหมู่บ้านสี่หมู่บ้านนะครับเนาะสี่หมู่บ้านหาชุมชนครับพี่น้องนี่ครับ
ผู้หูแจ้งตาใสแม่ธรณีที่ปกป้องปัตตภีแห่งนี้ครับมองนี้
กำลังครับอยู่ข้างด้านหลังคนแบบนี้ครับ
เพื่อที่จะเชิญชวนไปร่วมบุญ
เยี่ยมอยู่ถนน หายางน้ำ
ฉลองบุญ
ท้ายขบวนนะครับเนาะ
ฉลองพัดยศของท่านพระครู
นี่ครับ
วิวิตอรัญธรรมหรือพระครูบุญเลิศนะครับเป็นพัดยศเจ้าวาดชั้นเอก
โอ้ฝนก็กำลังมาพอดีพี่น้อง
นะครับเจ้าวาดชั้นเอกคุณเด้ครับ
นี่ครับ ใกล้ได้เวลาแล้วพี่น้องนี่ครับ
ไม่เป็นนะครับเนาะ
ฝนก็กำลังจะมาครับ นี่ครับขบวนก็กำลังเริ่มตั้ง
สำหรับทีมงานดร.
เป็นจุดเป็นชุดเป็นชุดแล้วครับ
อานนท์เด้อ อันมีโฮมจังไหนกับเตรียมไปเด้อทีมงานกับเป็นบารมีคู่ฟ้าคุ้มฝนนะ
นี่ครับ เสียงฝนมาแล้วครับพี่น้อง
ครับ
นี่ครับน้องๆหนูๆนะครับมาร่วมขบวนครับ
เอาออกบันถือมาแล้วเด้อครับเด้อนิมนต์ตั้งขบวนเลยครับ
นี่ครับสุดรอสุดรอ นี่ครับโอ้สวัสดีครับ
ออกบันถือมาแล้วอ่ะ
นี่ครับ
ตั้งขบวนไว้เลยครับ
ตอนนี้ก็รอพระอาจารย์อยู่ครับ รอพระอาจารย์พี่จะพา ขบวนแห่นะครับเนาะ
ครับกราบนิมนต์เลยครับ ครูบาอาจารย์ครับ ครับกราบนิมนต์เลยออกบันถือมาแล้วครับ ออกบันถือมาแล้วหันหน้าขึ้นทางด้านทิศตะวันออกนะครับเนาะครับ
นี่ครับ สวัสดีครับ
ดังนำขบวนอวย ไป นะครับ
นี่ครับ นางงามประจำหมู่บ้านครับ นี่ครับโอ้ คึมฝนไปแล้วตัวแค่นอกบ้านเลย นะครับขบวนแห่ก็เริ่มขึ้นแล้วครับพี่น้องนี่ครับ ผู้เชิญป้ายนะครับเนาะ เชิญป้ายสัญญาบัตรพัดยศนะครับพระครู วิวิตอรัญธรรมนะครับเนาะวัด เจ้าวาดวัดป่าธรรมวิเวกบ้านหอตำบลข้าวสารครับ นี่ครับ แห่ทำการไต่ฝนเลยครับ นี่ครับนำโดย องค์การบริหารส่วนตำบลนะครับเนาะส่วนตำบลข้าวสารครับ สัญญาบัตรพัดยศกับน้ำหนาเลยครับนี่ครับ ครับ แห่ อะไรครับ สำนักงานอบต.ตำบลข้าวสารครับ นี่ครับโอ้มาพร้อมสายฝนเลยครับ ครับ ครับสวัสดีครับ นะครับผู้นำชุมชนครับผู้ใหญ่บ้านกำนันอบต.ครับตำบลข้าวสารครับ
อยู่ซุ่มกินเย็นพี่น้อง
ครับ
อยู่ซุ่มกินเย็น
ครับครับโอ้ เป็นแต่ยูซุ่มกินเย็นนี่ครับแห่ข้าวสายฝนเลยครับนี่ครับ กำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับเนาะ สี่หมู่บ้านสี่ชุมชนหาหมู่บ้านครับพี่น้อง นี่ครับรถ ขบวนครับ บริษัทมานพก่อสร้างนะครับก็เป็น เสีย ใหญ่นะครับเนาะนี่ครับพระอาจารย์ครับ สาธุครับ แห่ทำข้างสายฝนครับพี่น้อง นี่ครับขบวนนั่งล่างไปพี่น้อง นะครับ ครับนิมนต์พระอาจารย์ครับผม สาธุครับ นะครับก็มีนางรำครับโปรยดอกไม้ ตาม เส้นทางที่ขบวนแห่ไปเลยครับนี่ครับ นางรำ ครับ นางรำครับพี่น้อง แห่ทำกลางสายฝนครับนี่ครับฐานพุ่มพานไม้ เครื่องแต่งกายนะครับ แสดงถึงวิถีชีวิต ชุมชนทางภาคอีสานนะครับเนาะนี่ครับขบวนนางรำชุดที่หนึ่งนะครับ ตามด้วยแม่ชีแม่ขาวนะครับเนาะ ผู้เฒ่าผู้แก่ภายในหมู่บ้านครับ นะครับ พระอาจารย์ครับ นะครับอาจารย์ครับ อาจารย์กับคนในหมู่บ้านนี่แหละพี่น้อง มา ร่วมทำบุญนะครับแห่สัญญาบัตร พัดยศพระครูวิวิตอรัญธรรมมาเป็น พระครูชั้นเอกนะครับนี่ครับ นี่ครับขบวนยาวเลยครับ แห่ท่ามกลางสายฝนครับพี่น้องนี่ครับทั้งฝนตก <laughs> ทั้งฝนตกมาครับพี่น้องเออ ว่าเป็นบุญเดือนหกแล้วครับ นี่ครับ น้องๆหนูนักศึกษาโรงเรียนนะครับเนาะ มาท่ามกลางสายฝนครับ โอ้ เอาดีละเอาดีดีโอ้ เปียกหมดครับ นี่ครับ แน่นอนอีกครับ ครับ ครับ ครับผม นี่ครับสู้ๆครับ ท่ามกลางสายฝนเลยครับ นี่ครับ โอ้นะครับ ตามเลยนะฮะขบวนไทยโมครับ นะครับ ตอนนี้ขบวนแห่กับมาฮอดบ้านแล้วพี่น้อง นี่ครับ ท่ามกลางสายฝนเลยครับ นี่มาฮอดวัดเรียบร้อยแล้ว นะครับนางรำกับมาฮอดแล้วพี่น้อง บรรยากาศ นางรำเปียกไว้ครับ นะครับอยู่ซุ่มกินเย็นครับพี่น้อง ครับ ขบวนแห่ มาฮอด วัดแล้วก็เดี๋ยวก็ รอบ พระ โบสถ์หรือพระอุโบสถนะครับเนาะนี่ครับ กำลังตั้งขบวนกันอยู่ครับ สวัสดีครับ นะครับ นายกครับนายกอบต.ตำบลข้าวสารครับพี่น้อง นำลูกทีมนะครับเนาะนำทีมคนงานองค์การบริหารส่วนตำบลข้าวสารนะครับเนาะครับนี่ครับ มา ร่วมงานพิธีแห่พัดยศสัญญาบัตรพัดยศนะครับเนาะของพระครูบุญเลิศนะครับ หรือพระครูวิวิตอรัญธรรมนะครับ นะครับ น้องๆหนูครับจากโรงเรียน อำเภอบ้านผือครับ ทำกลางสายฝนนะครับพี่น้อง นี่นะครับ โอ้ ฝนจะตกแห้งครับพี่น้อง ท่ามกลางสายฝนเลยครับตอนนี้ก็ โอ้ปากแห้งฟ้าครับพี่น้อง
ระวังเด้อนะครับ โทรศัพท์มือถือนะครับเก็บ นะครับโดยฝาก
ในครับมาฮอด ตอนนี้พระคุณเจ้ากำลังทำพิธีอยู่ครับนี่ครับ ตั้งขบวนนั่ง อยู่ภายใน วัดนะครับเนาะ กำลังเริ่มแห่รอบโบสถ์นะครับโบสถ์หรือศาลานะครับที่อยู่บริเวณข้างในครับ นี่ครับ ครับแห่ ขบวนนางรำครับตอนนี้ก็มาฮอดวัดแล้วกำลัง แห่สัญญาบัตรพัดยศนะครับเนาะ ของพระครูวิวิตอรัญธรรมนะครับ เจ้าวาดวัดป่าธรรมวิเวกบ้านหอตำบลข้าวสารอำเภอผือจังหวัดอุดรธานีครับ เจมีกับพาพี่พน้องมาร่วม ทำบุญอนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับ นี่ครับ ขบวนนางงามนะครับเนาะนางงามในหมู่บ้านนะครับเนาะ มาร่วมแห่ รอบโบสถ์นะครับเนาะรูปโบสถ์หรือศาลานะครับเนาะนี่ครับตอนนี้ก็ กำลังเริ่ม แห่รอบแรกครับพี่น้อง ก็จะมีผู้เฒ่าผู้แก่ในชุมชนในหมู่บ้านนะครับเนาะ มาร่วม อนุโมทนาบุญนะครับเนาะนี่ครับ นะฮะก็จะมี สวด ดีปีโสนำครับพี่น้องนี่ครับ นี่ครับน้องๆหนูๆ นะครับ จากโรงเรียนในอำเภอบ้านผือนะครับขบวนพระสงฆ์นะครับพระอาจารย์พระคุณเจ้าครับ เจ้าคณะตำบลเขาสางนะพี่น้องนำขบวนครับ เดี๋ยวให้ชมภาพบรรยากาศระยะไปเลยครับพี่น้อง นะครับ ชุดผู้บริหารตำบลเขาซานนะครับเนาะ อบต.ผู้ใหญ่บ้านผู้ซอยครับนี่ครับ ข้าราชการครับ ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ซอยอบต.นะครับเนาะในเขตตำบลเขาซานครับพี่น้อง มาร่วม แห่สัญญาบัตรพัดยศ พระครูวิวิตอรัญธรรมนะครับเจ้าวาดวัด ป่าธรรมวิเวกบ้านดอนหอตำบลเขาสารอำเภอเผือจังหวัดอุดรธานีครับ ที่มีพาพี่น้องพาท่านผู้ชมครับมา ชมงาน แห่ สัญญาบัตรพัดยศนะครับ พระครูวิวิตอรัญธรรม นะครับเนาะ ครับห้ามกำใส่ฝนเลยครับพี่น้อง นี่ครับให้มีหัวนางรำนะครับเนาะนางรำอยู่ ค่ายก็มีผู้เฒ่าผู้แก่ คนภายในหมู่บ้านนะครับเนาะมาร่วม อนุโมทนานะครับเนาะ นะครับ ให้ชมภาพบรรยากาศระยะไปเลยครับพี่น้อง คลิปนี้พาพี่น้องมาเบิ่งงานประเพณีทางอีสานครับพี่น้อง นะครับหลังจากหลายคลิปนะครับเนาะพา ท่านผู้ชมพาพี่น้องไปเที่ยวตามเทศกาลงานบุญประเพณีงานชุมชนต่างๆ ในเขตกรุงเทพและปริมณฑลครับคลิปนี้ก็มีโอกาสได้มา ที่บ้านผมเองครับเนาะ ที่จังหวัดอุดรธานีครับพี่น้อง ก็มาจบ พองานสัญญาบัตรพัดยศ พระครูวิวิตอรัญธรรมนะครับ เจ้าวาดวัดป่าธรรมวิเวกบ้านหอตำบลข้าวสารอำเภอเมืองอุดรที่ ได้เลื่อนยศ เป็น ชั้นเอกนะครับเนาะ เดี๋ยวรายละเอียด ผมแปะไว้ใต้คลิปได้พี่น้อง ก็ นี่ครับประเพณีทางอีสานครับ
แล้วดิฉัน
นะครับตอนนี้ก็มา
ขออนุญาต
ฮอดวัดป่าธรรมวิเวกบ้านดอนหอตำบลข้าวสารอำเภอเมืองเลยครับ
เข้าสู่พิธีการตามลำดับที่ได้แจ้งให้ทราบค่ะ
ต่อไปก็จะเป็นพิธี บายศรีสู่ขวัญพิธีสงฆ์นะครับเนาะนะครับ
ลำดับถัดจากนี้ไป ขอเรียนเชิญพิธีกรทางศาสนา
หลังจากแห่ ทำกลางใจขวัญมาพี่น้อง
คุณตาเลียวกองสุวรรณ
ครับ ตอนนี้ก็
นำสวดมนต์ไหว้พระรับศีล
จะ เข้าสู่ขั้นตอนพิธีสงฆ์แล้วพี่น้อง
ขอเรียนเชิญค่ะ
นะครับขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะครับเนาะ
ทุกคนพร้อมกันนะครับเนาะ
ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
เพื่อจะ
ผมเมืองดอนไว้ด้วยพี่น้องเพื่อที่จะบ่พลาดคลิปใหม่ๆครับ
กราบ กราบ
ที่นี้ก็พาพี่พน้องมา ร่วมทำบุญอนุโมทนาบุญนะครับเนาะนี่ครับ งานสัญญาบัตร พัดยศนะพระครูวิวิต
อิมินา
อรัญธรรม
สกาเรนะ
นะเป็น พระครูชั้นเอกนะครับเนาะนี่ครับ
ทังพุทธังอภิปูชยา
ตอนนี้ก็กำลังเริ่มพิธีสงฆ์แล้วครับเนาะ
มะ อิ มินาสกา
ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับเนาะ
เรนะ ทั
ที่เข้ามารับชมคลิปคมเมืองดอนครับพี่น้อง
งธัมมังอภิป
ส่วนนี้พี่นาหรือกิจกรรมมาจะพาท่านผู้ชมไปหมุนท่องเที่ยวอะไรก็
ูชยามะ อิมินาสกาเรนะ
ฝากท่านผู้ชมทุกท่านกดติดตามไปด้วยพี่น้อง
ทังสังฆังอ
เพื่อที่จะภาพคลิปใหม่ของคมเมืองดอนครับ
ภิปูชยา
สำหรับที่นี้ก็สวัสดีครับ
มะ อะ หัง